ล็อกรถด้วยนะ
เฮ้ยเขาก็ใส่ส้นสูงนี่
ใครไม่ไหวอะไรขึ้นรถได้อย่าอย่ากระจุกกันนะ
เขาก็ใส่ส้นสูงนี่ที่เดียวเห็น
เลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยกลัวอะไรแล้ว
พี่ใส่เลย
เออ
เยอะเกินเยอะเกิน
ใช่อะสภาสภา
มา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 ไม้นำหน่อยไม้อย่าอย่ากลัว
เย็น
เรียบร้อย
เปียกให้
เปอร์อะ
ความจริงพี่เต้าล็อกรถแล้วไป
นี่ไงเปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว
คาโชก็ได้นะ
เปอร์ไปเก็บรถเปล่า
เปอร์มาแล้วใช่ปะ
พี่เต้าเอาเอาไปจริงเหรอ
ไปทางไหนอะไปทางไหน
เขาน่าจะเขาน่าจะเริ่มอุ้มแล้วนะเมื่อกี้ที่ฟัง
โอเคโอเคโอเคไปทางไหน
อ่ะ
ทางไหนพี่ทางไหน
กระเป๋าเลย
พี่เราผมอยาก
นำเลยนำเลยอยากไปไหนไปเลย
มานี่มานี่ตามกูมานี่ตามกูมานี่มา
ยังไงเราเราจะบวกตรงไหนเอารถไปเก็บไหมอ่ะจะได้ไม่ต้องพาว
ทำไมทำไมทำไมตอนอุ้ยโอ้โหลูกสาว
รถ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออรถเล็กนำเลยรถเล็กนำเลย
ไม่ไม่ร้อยโลอ่ะร้อยโลนำไปเลย
เอารถโลนำไป
นำเลยนำเลย
เรียกไปทางแถวพัทยา
ตามมาแล้วนะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย
อุ้ย
อุ้ยหลุดละ ไปไปไป ร้อยโลโดนไป
พี่เอาเลย เหนือเปิดละ
ไม่รู้อ่ะ
เลยไปเลยไปเลย
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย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 
ได้ซ่อมไหมเนี่ยเธอ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ซ่อมมั้งไปเถอะ
แถวนี้ไหม
มันกระตุกหรือเปล่า
เอาไงอ่ะที่ไหนดี
มันกระตุก
เพื่อนเพื่อนโดนนะพี่
เพื่อนเราโดนหรือเปล่า
เย็นใจเย็น
ดูเพื่อนเราก่อน
เขาเปิดอุ้มนะ
ใจเย็น
ขับไปเลยขับไปเลย
ขับไปเลย
ตรงไปไม่ต้องรอพี่
ตรงไปตรง
กลับขับไปเลยเขาบอกให้ขับไปเลย ร้อยโลไปเลยร้อยโลไปเลย เพื่อนเราเพื่อนเรา
ข้างหลังหลุดเปล่าเพื่อนเรา
ร้อยโลไปเลยร้อยโลไปก่อน
เพื่อนเราหายหรือเปล่า
เดี๋ยวเพื่อนยืมมาใจเย็นใจเย็น ไปไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเพื่อนมาเลี้ยวเลี้ยวดิ
เร็วเร็วเร็ว
ตามตามไปเลยตามเพื่อนไปเลยตามเพื่อนไปเลย
ลง ลงไปเลยลงไปเลย ไปไป
ไปไปไป
ดูเพื่อนหลังด้วย
ไปไหนอะเราไปไหนก่อน
คอยดูอยู่คอยดูอยู่ เอาให้มันไม่หน่วงอ่ะ เธอเธอเธอช้าๆไม่ต้องวนขนาดนั้นร้อยโลมันหลุดแล้ว
โอ้
มันมันแบบกระตุกยังไงไม่รู้ว่ะ พี่เต้งสวัสดีครับพี่เต้งพี่เพิ่งเลิกงานได้กี่ไฟแล้วนี่ไฟที่สามแล้วครับไฟที่สามแล้ว
ตรงมาทางพัทยา
บัมเลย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 เรียกเพื่อนบัมเลยเรียกเพื่อนบัมเลย
บัมเลยบัมเลย
ข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
จะเลือดเลือดจะหมดแล้วเนี่ยไอ้ข้าวจะหมดอ่ะ
เลยข้างหลังอ่ะขับมาเร็วๆดิ
ข้างหน้าข้างหน้าไม่มีเนินตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเนิน
จอดเล่นเลย
ถ้าได้หนึ่งหัวยี่สิบลูกครับโอ้โหเดียวโดนขี้สองรอบรอบแรกเลยนะรอบแรกโดนเพื่อนอนิเมะรอบสองโดนขี้
จอดเล่นเลยจอดเล่นเลยทุกคน
จอดจอดเล่นอ่ะจอดเล่นจอดเล่น เธอไปบอกเพื่อนเราก่อน
กุ๊กกุ๊กข้างหน้า
ใช่ใช่เราไปถอดเพื่อนบอกเพื่อนก่อน
เอาฟูเรียก่อนเด้อ
จอดจอดไปจอดรวมๆกัน จอดเล่นนะจอดเล่นนะจอดเล่นนะจอดรวมๆนะ
เอาดิ
ชวนกันเองไปเลย
ถอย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  จอดเล่นไหมเหรอจะลงยัง
ลงครั้ง
ลงครับ
ลงแล้ว
ลงครับลงครับลงครับ พี่ครับลงครับ
ลงให้เขาลงให้เขาลง
มานี่มานี่มานี่ลงเนี่ย
ล้อมนะโดนล้อมนะ เอาเอาข้างหลังก่อน
ใจเย็นใจเย็น
นี่นะกูไปตรงกลางไหม
กุ๊บกุ๊บ
เยอะจัด ล็อกรถ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ล็อกรถ
ล็อกรถด้วยนะ
เฮ้ยเขาก็ใส่ส้นสูงนี่
ใครไม่ไหวอะไรขึ้นรถได้อย่าอย่ากระจุกกันนะ
เขาก็ใส่ส้นสูงนี่ที่เดียวเห็น
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยกลัวอะไรแล้ว
ใส่
เออ
เยอะเกินเยอะเกิน
สภาสภา
มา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 ไม้นำหน่อยไม้อย่าอย่ากลัว
เรียบร้อย
เดลต้าปล่อยเดลต้าปล่อยเดลต้าปล่อยไม้เดลต้า เอาเยอะกว่าเอาเยอะกว่าเอาให้หมดเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
ไม่โทษ
เดี๋ยวโดน yes
เขาชุบอยู่ข้างบนนะพี่
พี่พี่ปล่อยไม้ไอ้ปล่อย ตายหนึ่งตายหนึ่ง จะหมดแล้วจะหมดแล้วเอาให้หมดเอาให้หมด
ไม้แทงแล้วโดนไม้เพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนด้วย
เดี๋ยวได้ไปแล้วหัวหนึ่งพี่เต้งพี่เต้งเดี๋ยวได้ไปแล้วหัวหนึ่ง
เขาพูด
พี่เต้งพี่เต้งพี่เต้งเดี๋ยวได้ไปแล้วหัวหนึ่งพี่เต้ง
หล่นลงมาศพให้หมดเลยแยกครับแยกครับไม่แยกจะยึดอาวุธครับ
ออกจากพื้นที่ครับ
ครับ
ออกจากพื้นที่ออกจากพื้นที่ให้หมดเลย
ขอเอาเอาศพ
ศพเลยจบแล้วจบแล้วอุโมงค์ไว้พัทยา
ศพเพื่อนนะครับศพเพื่อนนะ
เอาศพไปเลย
ไม่รู้
ศพ เค เอส เหลือสามคน
แล้ว
เค เอส สามแม่คันนิ้งสองมาเอาหน่อย
แล้วไม่มีใครเอากูไปแล้วแล้วพี่หมอไม่เอาหนูหมอก็ไว้โอ้ยหมอเยอะ
ศพ เค เอส เหลือสามคนมาเอาไป
อ่าอ่าอ่า
เร่งหน่อยอุ้มไม่ติดเลยมอง
กดไปก่อน
เพื่อนได้นะ แต่มันจะเปลืองหรือเปล่า
ใครก่อนใครก่อน <laughs> พี่ชายสุดที่ love
เพื่อนเราต้องโดนขู่ดาวด้วย
พี่ชายสุดที่ love พี่ชายสุดที่ love โอ้ยฮีโร่อัศวินของน้องบอสน้องบอสของน้องบอสของน้องแล้วบอสของน้องมาน้องปื้มปิ่มสองรอบแล้วเนาะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
แล้วบอสของน้องมาแล้วบอสของน้องมา
มีรถเดียวใช่ปะมีรถเดียว
มีมีค่ะมีค่ะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นขึ้นรถนะทุกคน
นี้คันนี้
คันนี้ค่ะคันนี้ค่ะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
พื้นที่ครับออกไปนอก
ครับ
ครับออกแล้วครับไอ้ดิว
บอสเอ้ยพี่บอสบอสรถพี่เปียกล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือพี่เปียกโดนจับเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ใช่คือถ้าเกิดยังไงอ่ะเราต้องรู้ว่ามีรถใครแล้วเราต้องชุบใคร
อ๋อแล้วเหลือรถพี่เปียกคันเดียวที่เฮ้ยเฮ้ยเอ้าศพทำไมร่วงอ่ะเอ้าเมื่อกี้ยังไม่ตายไม่ใช่หรอ
ระเบิด
ระเบิดอะไร
ไปไปอุ้มอุ้มอุ้มมาคันนี้อุ้มมา
อ่ะ
มันระเบิดเปล่า
เจ้านายมาคันนี้หรือเปล่า
ไม่พี่มันไม่ไม่ไม่เป็นไรนะ
อ่าโอเคโอเค
เอาไปขับไปค่อยๆขับไป
ดูดีๆนะระวังศพหลุดนะ
โอ้โหนั่นก็เหินมาไม่เอาทรงเลยเติมไปแล้วยี่สิบลูกขอบคุณครับ
เจ้านายเจ้านายเป็นไร
ไม่รู้อะครับข้างหลังอะน้องเป็นไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูน้องก่อน
ไปรับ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 
ไม่ได้ยินเสียง
กำลังกลับไปครับเดี๋ยวกำลังกลับไปครับอ้าเจ้านายเจ้านายเจ้านายมากับพี่ไหม
ไปพี่ไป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 เลยไปเลย
โอเคเจ้านายเจ้านายขับนำไปเลยไม่เป็นไรไปก่อนเลย
จริงเราไม่ควรเล่นรถร้อยโล จอดไหมจอดไหมเนี่ยคันนี้เนี่ย
มันจอดได้นะพี่เอาจริงๆนะ
เอาเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เอาปะล่ะเราสามนะ เฮ้ยไฟเมื่อกี้ได้อยู่นะ
อย่าอย่าบอกบอกว่าอย่าอย่าอย่าเข้าอย่าเข้า safe zone
เจ้านายต้องเอาศพไปไว้เจ้านายต้องเอาศพไปเราต้องไปนอนเตียง เราเราต้องนอนเตียงพี่เสือ แล้วก็เจ้านายต้องเอาศพมาไว้ อ่าเต็ม
ทำไมเค้กไม่ได้ยินเสียงพี่เสือเลย